พักก่อนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน
พัก พักเอาพักเอาพักเอา
แม่บอกให้เธอพักผ่อน เดี๋ยวโอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็นี้นะครับเรากลับอยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงบอยแป๊บนึงนะบอยเดี๋ยวค่อยแค่ขอเล่นเกม Minecraft ก่อนแป๊บนึงอยากลองเล่นในโทรศัพท์อะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนี่เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อนนะครับเก็บเอ้าทำไมอยู่เครื่องก็ค้างเนี่ยเอ้าเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยถ้าทุกคนเกมค้างเหมือนผมเมื่อกี้นะครับวันนี้ผมก็จะมีแอปมาแนะนำนะครับแอปวันนี้เนี่ยชื่อว่า Nox Security นะครับโอเคกดติดตั้งไปเลยโอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าแอปกันนะครับก็อย่าลืมกดให้5ดาวไว้นะนี่5ดาวแล้วก็กดโพสไปเลย5ดาวเรียบร้อยแล้วโอเคมาแอปโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเปิดไปเลยนะครับผมนี่เข้ามาแล้วเราก็กดเข้าสู่ไปเลยแอปเนี่ยมันจะมีหลากหลายฟังก์ชันมากเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาล้างขยะกันก่อนดีกว่านะครับว่าขยะมันจะเยอะแค่ไหนกันซึ่งผมคิดว่าเกมค้างเนี่ยมันจะเป็นเพราะว่าขยะเยอะก็ได้นะโอเคเรากดล้างขยะไปเลยนะครับซึ่งก่อนที่เราจะล้างขยะเนี่ยเราต้องให้สิทธิ์เกมเขาก่อนนะแล้วก็กดเปิดไปนะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับ นี่เราก็จะแกงขยะให้เรานะครับโอ้ทุกคนดูดิไฟล์ขยะผม900อ่ะดูดิโอ้โหเกือบ1กิกนี่คือไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยเราก็กดล้างไฟล์ขยะไปเลยผมคิดว่าไอ้900เนี่ยจะทำให้เกมผมค้างนะครับเรียบร้อยล้างแล้วนะครับ900 MB โอเคต่อไปเรามาลองสกัดกั้นการแจ้งเตือนดีกว่านะครับเผื่อแบบเวลาเราเล่นเกมอยู่อะไรเงี้ยแบบมีแจ้งเตือนขึ้นนะครับแล้วก็กดอนุญาตไปเลยนะครับนี่กดอนุญาตไปเลย ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาแอปไหนเนี่ยที่แบบไม่อยากให้การแจ้งเตือนมันขึ้นนะครับซึ่งได้เกือบทุกแอปเลยเนี่ยคือไม่เกือบอะทุกแอปเลยดีกว่านะครับนี่เห็นป่ะต่อไปนะครับฟังก์ชันที่ใช้บ่อยนะครับก็จะมีหลายฟังก์ชันมากเลยไม่ว่าจะเป็นการซ่อนการแจ้งเตือน สกัดกั้นการก่อกวนแบบว่าแบบมีคนโทรมากวนอะไรเราเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นประหยัดไฟเร่งความเร็วแรมหรือว่าจะเร่งความเร็วเกมนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาลองเร่งความเร็วเกมมาดูดีกว่าถ้าเข้ามานะครับเราก็จะสามารถเลือกเกมได้นะครับว่าเราจะเอาเกมไหนนะครับนี่เรากดเพิ่มเกมนะครับซึ่งสามารถเลือกได้หลายแอปอยู่นะนี่นะครับ โอเคผมก็เลือกไว้ประมาณ5เกมนะครับแล้วข้างล่างก็จะมีไม่ให้การแจ้งเตือนขึ้นเลยนะครับเราก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับกดเปิดทันทีเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะขออนุญาตนะครับเราก็กดอนุญาตแค่นี้เกมที่เราเลือกนะครับเวลาเรากดเล่นความเร็วเกมใช่ไหมแล้วเรากดเข้าเกมปุ๊บมันจะเร่งทั้งความเร็วเกมแล้วก็จะไม่ขึ้นการแจ้งเตือนด้วยนะครับนี่แอปนี้ดีไม่พอนะครับยังมีกิจกรรมด้วยนะครับผมกิจกรรมของ Nox Security นะครับก็กติกานะครับง่ายๆนะครับให้ทุกคนครับโหลดแอป Security ผ่านใต้ลิงก์ description ผมนะครับหรือว่าจะโหลดได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับง่ายกว่านะครับ2นะครับโหลดแอปเสร็จก็คลิกลิงก์เพจไปร่วมสนุกได้ที่เพจ Nox Security นะผมเพื่อที่เราจะลุ้นรับมือถือ Huawei Y9 Prime นะครับมูลค่า 5,900 บาทจำนวนหนึ่งนะครับหรือไม่ว่าจะเป็น smart band Xiaomi Mi Band 4นะครับแล้วก็จะมีหูฟังไร้สายแล้วก็บัตรเติมเกม Garena นะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่เพจ Nox Security นะครับผมโอเคมาเสร็จแล้วทุกคนก็อย่าลืมไปโหลดกันเยอะด้วยนะครับก็นี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอยkyoyakunchนะครับ พักก่อนพักก่อน
แมวไม่พักผ้าโบอะไรเราแบบสติเต็มร้อย
อ๋อ ก็วันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block ใหม่นะครับซึ่ง Lucky Block นี้พวกเราก็ไม่เคยเปิดเลยนะใช่ไหมบอย
ไม่เคยไม่คุ้นตาเลย
Lucky Block นี้ชื่อว่า JuDo ป่ะถ้าจำไม่ผิด
ไม่มันอ่านว่า JuDo
ใช่ JuDo ถูกแล้ว
<laughs> เอาล่ะ
โอเค
เอาล่ะเอาล่ะ
วันนี้นะครับเราก็มาสู้กับปลาหมึกกันนะครับซึ่งมีทุกคนขอมานั่นเองมาดูปลาหมึกมา
ปลาหมึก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 
ตอนนี้ปลาหมึกกำลังแบบนอนแช่น้ำอยู่เห็นป่ะแบบโอ้โห พร้อมพ่นหมึกใส่เราทุกเมื่อบอย
ทำไมไม่เอาเป็นแบบปลาหมึกแบบที่มันไม่ให้มึงใช้อะ
เออว่ะโอเคเป็นปลาหมึกแล้วพอใจยัง
เนี่ยแหละอย่าโคตรเท่
นี่แหละปลาหมึกของแท้อย่างเท่เลยโอ้โห
โคตร
สุดยอดมันจะเป็นยังไงกันเราไปเปิด
เท่
Lucky Block ก่อน1 2 3ปึ๊บอุ๊ยเสียงโชคมาเปิดเสียงโชคได้ละ
สอง สาม
โอ้ย
ไอ้ค้าง
โอ้โหมันจะสะใจเลยขนาดนี้
โอ้ยโอเคอ๋อ not reporting
บอย Lucky Block นี่บูมันสะใจมากเลย
มัน สุดยอดเลยว่ะ
มันสุดยอด โอเคมาเปิดต่อ
ไปลองตีหน่อยตีกูหน่อยทีนึง
ฮะว่าไง
ตีหน่อยทีนึงตีหน่อยตีหน่อย
อันนี้คืออะไรวะสร้อยอะไรอ่ะเอ๊ะ
โอเค
สร้อยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย กูได้แล้วมึงว่ามันได้ป่าวะ
กูว่าได้อ่ะลองโยนดู
กูว่าใช่
อ้าวไม่ได้เฮ้ยเสียดายยังไม่ได้พูอ่ะโอ้โห
อ๋อ
โอเค
อุ้ย
มาเอาแครอทได้อะไร
วันพัน
อะไร
เอาไม่ตายวะ
เอ้ยอะไรอ่ะตกใจหมด
ฮึบ
ปึ๊บอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ JuDo potion
เดี๋ยวมาจ้า
JuDo ก็ได้อยู่นะ potion ใช่โอเคมาฮะต่อไป
JuDo potion ฮึบอุ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ยอันนี้เป็น
กูติดแล้ววะ
helmet วู้ หมวกเขาสวยเนี่ยเป็นไรเนี่ยอ้ายกูติดโอ้ยบอย
กูว่าสงสัยว่ากูเป็นอะไรวะ
บอยมึงใส่อะไรเนี่ย
กูไม่ได้ใส่อะไรมึงอ่ะ
เอาหัวกูเหรอเออหัวกูนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่หัวกูของใครบอย
ค้าง
<laughs> ของมึงนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอุ๊ยเหรียญอุ๊ยเหรียญนี้เพิ่มเอฟเฟกต์กว่าบอย เฮ้ย
ไหนวะ
ต้องลองกันละโอ้
นั่นแหละ
ย บอยโอ้โห อุ้ยของสลับด้วยอ่ะหูยังโกงอ่ะตั้ง1 นาทีอ่ะเดี๋ยวเราก็ได้ไม่ต้องรีบอันนี้
อุ้ยอันนี้แหละ
hero book นะครับอาจจะได้นะ
อาจจะนะก็
JuDo block
JuDo จอ
เอบล็อกแล้วไงอ่ะ บล็อกไม่มีอะไรเลยทิ้งไป <laughs> ดูของของเราแต่ละอย่าง
JuDo บล็อกคืออะไรวะ
นั่นแหละมันทำอะไรไม่ได้บอยระเบิด <laughs> ไม่น่าบอกเลย
โอ้
โอ๊ย
อ๋อรู้แล้ว JuDo บล็อกเราทำอะไร
ทำอะไร ไม่มันทำอะไรได้
ไม่บอกเอามา
มันเอาไปแตกเป็นแร่ไม่ได้นะ
แรกไม่ได้แล้วนี่อะไร
กูทิ้งไปแล้วอ้าว กูทิ้งไปแล้วอ่ะผมทิ้งไปแล้วทุกคนมันโดนระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว
กูได้แล้ว
<laughs> ไม่ อะไรวะเนี่ย
เราไปดูดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามันจะทำอะไรได้นะผมอาจจะได้ดับเป็นล้านหนึ่งเลยก็ได้นะใครจะไปรู้
เราต้องบวก lucky block แล้วโอเคมากล่องบวก100บวกกล่องแรกของเรา เฮ้ยได้ธนูมาว่ะอย่างนี้บวกไป9บล็อกเลยนะครับผม เรียบร้อย9บล็อก
เฮ้ยที
พักก่อนพักก่อน
ยัง
<laughs> พักก่อน มา
ทำไมนายเป็นคนเหี้ยแบบนี้
<laughs> อันนี้ก็บอกทุกคน อันนี้ได้เป็น hero potion อีกแล้วหู นี่แหละ
พักก่อนพักก่อน
เอ้ย ดีนะ hero potion ไม่ตก พักก่อนพักก่อน
ว้าย ตกใจเวน
hero potion อีกแล้ว3 ขวดแล้วเว้ยบอกเลยมึงตายแน่บอย โอ้ยบอยเปิด lucky block อยู่
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
กล่องบอกด้วยนะ
เฮ้ยของกู
ปึ๊บโอ้โหไม่เอา lucky block ธรรมดานะครับเราจะไม่เปิด lucky block ธรรมดา เฮ้ยมือ
นายไม่เป็นคน
เฮ้ย โอ้ย
นายไม่เป็นคนที่ธรรมดามากทีรู้ป่ะ
เอ้ามือหมดเมื่อกี้ได้มือดำมาแล้วมันปาได้มันก็หายไปเลยมันปาหมดแล้วหุ้ย
อะไรวะหมดอะไร เฮ้ย ว้าว
อะไร ได้เหมือนกันหุ้ย
มึงฆ่ากูได้นะที โอ้โห
หมวกไม่แตกเหรออุ้ย
ไม่มีวันแตกขอโทษที
เฮ้ยอันนี้ขนาดกินแอปเปิลนะเนี่ย
โอเพลียังไงล่ะ
โอ้ยบอย lag อ่ะบอยยิงธนูเยอะเกินอ่ะมัน lag
มึงหรือกู
มึง
มึงแน่ใจได้ไง
ว้าย เราเลยเหลือกล่องบวกอีก2กล่องนะครับมาลุ้นกัน ได้มือใหม่แล้วบอยขอลองมือหน่อยนะ
ตบแปะ
โอ้ย เดี๋ยว
ติดพิษ
คุณฝากเหรียญไว้ใครได้บ้างวะเนี่ย เดี๋ยวเราขอเสกกล่องไอ้นั่นนะครับไอ้นะกล่อง Ender นะครับ
ของเอนเดอร์แมน
เพราะว่าไอเหรียญนี้ผมถือแล้วแบบมันจอมันยืดนะผมไม่ชอบโอเค มา
เราไม่ชอบอะไรยืดๆหรอกของเราก็ยืดหดได้นะ
<laughs> เดี๋ยว
แขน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 
บอย ได้ระเบิดมาเนี่ยเห็นไหม
แขนนะ
ดูดิ อุ้ยเอามันกินได้นี่หว่าใครจะไปรู้เนี่ย <laughs> จอยืดเลย
ว้าววันนี้
โอ้ยบ๊อบฆ่าบ๊อบให้หน่อย เรียบร้อยตายละ อุ้ย
ไอ้สร้อยคอนี่คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะได้เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้มันทำอะไรได้อุ้ย
มันมีสีหนึ่งสีเขียวป่ะที่รู้สึกว่าจะไอ้นี่ได้
สีเขียวทำไม
ไม่พูดหรอก
ไม่ได้สีเขียวโอ้ยอันนี้ได้เป็นสีฟ้ามาสร้อยคอทำอะไรได้วะงง เอ้ยอุ้ยตกใจ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยกางเกง อะไรตกมาอันนี้เป็นสถานะปีได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยมันคือสถานะอะไรเนี่ยมันไม่ได้ปีนให้เราเนี่ย <laughs> งงเลยเนี่ย โอเคมา
นายลองกดบินดินายจะบินได้ก็ได้นะ
ไม่ได้หรอก Wither มันยังอยู่เลยเนี่ย ปึ๊บอุ้ยอะไรอ่ะ
กูติดสถานะพิษตั้งนานละเมื่อไหร่จะหมดวะ
อันนี้ คืออะไรอ่ะ เอ๋ stick เหรอ
สติ๊ก
โอ้ย
อะไร
เป็นไงเป็นอะไรไหม
กูก็ได้มันมีอะไรเลย
โอ้ยมึงตีกูอีกแล้วเนี่ยไอชิบหาย
เฮ้ยนี่มัน
ว้ายอะไรอ่ะ
ยา
อ้ายบอย โอ้โห โอ้ยบอยหยุดหยุดโอ้โห สุดยอดครับ โอ้โหพลังเขาเปียต้านทานทีเดียว
มึงอะไร
โอ้โหกูไม่อยู่แล้วโอ้โหทำไมของวันนี้จังเนี่ยเดี๋ยว
มึงไม่รู้จักเลยแล้วลักกี้บ็อกใหม่หมอคนอย่างกูสุดเลย
ไม่นะ อาจจะเป็นเพราะมันเปิดเยอะกว่าเราไงเรายังเพิ่งเริ่มต้นนะครับนี่เราบินได้ละ
มึงเหลือกี่กล่อง
เหลือ40
กูเหลือ46
โอ้โห
ก็คงจะรู้แหละว่าขนาดกูเหลือเยอะกว่า
โอเคได้บล็อกเพชรมาไม่เก็บแล้วกันขี้เกียจบวกแล้วแต่ถ้าเก็บไว้เผื่อก็ได้เผื่อแบบของไม่ดีเอาไปบวกสู้มัน เดี๋ยวเราแพ้นะครับ อันนี้ ว้ายมันปาได้ที่มา กูเผลอไปปาระเบิด <laughs> โอ้โห
เออ โอ้ตาตานไปแล้ว
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้โหมาครับเปิดต่อ
Holy shit
อุ้ยได้อะไรมาอันนี้เป็นโอ้โห บอย
ฮะ อะไร
ดูนี่ดิเนี่ย เฮ้ย damage 10 ล้านพันล้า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 นเนี่ย ก่อไม่แตกบ้างเหรอ
ออดครับ ไม่แตกอะเป็นมาเข้าใจว่าแบบ unbreaking
โอ้โหโหดมากอันนี้ได้ยาใหม่แล้วนะครับโอเค4 ขวดละ อุ้ย
น่าจะให้บอกกันมาเราอะเย่ว่ะ
ไม่น่าทิ้งบล็อกเลยอ่ะ
แม่งโอพีสัตว์เลย
<laughs> ใช่ โอ้ย
ทุบ
อย่านะไม่นะเราจะต้องบวกกันเหรอเนี่ย เฮ้ยได้แร่มาป่ะอะไร
ที กูได้ชิ้นละ
ได้อะไรโอ้ได้รองเท้า เอาจริงดิไม่นะ
โอ้หนัก
ไม่แล้วเราต้องบวกแล้ว
วันนี้เรา วันนี้มันวันของเราเว้ยอันนี้ไม่ได้บวชนะเนี่ยขนาดไม่ได้บวชเนี่ย
อ่ะ บวก10 กล่อง
อุ้ย
ปึ๊บขวดน้ำมาป่ะเก็บไว้กิน
ทีเชี่ยกูไหนคนนั้นไหน
มันเป็นขวดน้ำเปล่าอ่ะ
ไหนไหนดูดิ
เนี่ย
มันกินได้เหรอ
โอ๊ยเผลอไปกิน <laughs> โอ้โห
นี่แหละ มันเหมือนกูเลย
เลือดอย่างเยอะอ่ะโอ้โห
ใช่เพราะกูก็กินเหมือนมึงอ่ะ จริงๆกูรู้ว่ามันกินได้เว้ยแล้วกูเลย
<laughs> นึกว่ามันจะค่อยๆกินไปกดข้าง
ใช่มึงกินเหมือนกูเลยอะไร
บอย บอย ดูนี่ดูนี่วิบวับวิบวับวิบวับ <laughs> ได้17
ไม่กี่อัน
อัน <laughs> วิบวับวิ่บวับวิบวับ
แหม เกียร์ไอเทมไอทีแม่งเลย
<laughs> บอยบอกว่าอย่ามายุ่งเอาแรกขึ้นมา
แล่โดแล่โดดิ
เอาแรกขึ้นมา เอาแรกขึ้นมาสักที
ขี้โกงไม่หายเลยคนเลยเหี้ยคนขี้โกงเลยสัตว์
ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ ทำอะไรกูไว้
แต่ก็ทำให้พังมาได้อยู่ดีกูเป็นอมตะ
โอเคมากล่องบวกต่อไปปึ๊บได้อะไรมาเอ๊ะที่ย้อนกลับอะไรอ่ะ เอ๊ะเอาง
What the fuck
ง ไอบอลมันอาจจะแบบเอฟเฟกต์สลับก็ได้นะเฮ้ย lucky potion 5 ขวดแล้วเว้ย1 2 3 4เอา4 ขวดนะผิดอ๋อ5 ขวดนี่อยู่อันนี้อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ อันนี้กล่องบวกนะเฮ้ย ว้าย
เฮ้ยที
อะไร
ดาบกู
เอาขอโทษไม่รู้ เอ้ย
หายไปจากโลกนี้แล้ว
อะไรหายดาบหาย กูต้องรอให้มันระเบิดเสร็จใช่ไหมเนี่ย
ดาบ โอ้โห
โอ้โห
เอามึงกับกูตายได้เลยนะ
ไม่กูพิมพ์รับคิว
อะไร
โอเคเรามารีบเปิดให้มันหมดดีกว่านะครับโอ้ยเราได้หมวกสีน้ำเงินมาว่ะ เราก็ไปคราฟเล่นแล้วเนาะ เนี่ยบอยได้สร้อยคออีกแล้วเอ้า อ๋ออย่าบอกนะว่า
ไม่ได้ใช้ได้แค่บางอันไหม
ใช่แล้วโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
อะไรวะ
มาเปิดต่อไม่บอก
นายบอกแล้วนะดิ
ไม่บอก
ไอ้ที่เราจะบอกนายเลยว่าไอ้แร่ JuDo ยังทำอะไรได้
อ่ะไอ้สร้อยคอมันคือเอฟเฟกต์ถ้าเราคลิกขวาเราจะได้เอฟเฟกต์แค่นั้นแหละ
มีและประโยชน์ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
อย่างนั้นเนี่ยสร้อยคอสีแดงกูได้เป็นเกาะแดงมามึงลองตีกูดิกูไม่ตายเนี่ยลองตีดู อย่ายิงนะ มึงยิงมึงก็รอค้างนี่ประมาณ10
โอ้โห
นาที
ลาก่อย
เอา บอกว่าอย่ายิงเขาก็ยังยิงนะครับทุกคนแต่มันไม่ใช่ปืนระเบิด โอเค เอ๋ โอ๊ยของมันสลับ
มึงไม่ กูโดนอะไรตีวะ
ลักกี้บล็อกนี้เปิดนะโอ้ยเกาะเรามีแล้วว่าเราไม่น่าคราฟมาเลยอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าได้เนาะ
อ่อนหัดว่ะ กูต่อยกูใส่หมวกทั้งเกมเอากูไม่ลง
ก็นั่นแหละอุ้ยได้กางเกงมาครบเซตแล้วเว้ย เสื้อน้ำเงินกูครบเซตแล้วแต่มึงดูไฟป่าข้างเราก่อน
ช่างมันอย่าไปสนใจทีถ้านายสนใจน่ะนายจะตามนะ
โอ้ยติดไฟสายติดไฟนะครับบอย กูได้ขวดน้ำมา3 ขวดว่ะ
สุดยอด
ลองบอยกูกินดูไหม sport drink เหรอ ไม่รู้ โอเค อันนี้เป็นกางเกงขาว เพิ่มความแรงเสียงอะไรวะเสียง silverfish อะ ว้ายกดผิดกดผิด กูกดผิด โอเคมาหายสักทีบอยเผลอไปยิงเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆทิ้งไปเลยเอ๊ะ
ตายไม่ต้องใจไปแต่นายตอนแหลเว้ย
ไม่ได้ตั้งใจเออได้ธนูสีน้ำเงินมาว่ะเอ๊ะทำไมเก็บไม่ได้ ออกค้าง
เสิร์ฟเน่าอีก
search โหลดไม่ทัน ไฟไหม้ป่าเยอะจัด โอ้โหยังได้ทีมาซ้ำอีก ชีวิตมันจะซวยอะไรขนาดนี้โอ้โห
ได้เลย
บอยหมดแล้วเปิดหมดแล้วขอเสียงโชคก่อนโอ้ โอ้โห
หมดไปวะ
เรียบร้อยหมดแล้วบอยเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนที่เราเปิดเสร็จกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พวกเราก็เปิด lucky block เสร็จแล้วผมเอาไปจะสู้กับบอสปลาหมึกกันแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อชุดกู
บอยโอ้
Lightning
มองไม่เห็นโอเคครับผมเดี๋ยวผมโหลดชุดก่อนโอเคนะผมก็ได้เอาเหรียญมาแล้วนะนี่คือเหรียญนะโอเคมาเดี๋ยวขอเก็บกิวชั่นแป๊บนึงบอย พอดีแบบมีหลายขวดนิดนึงโอ้ยกินขวดเดียวก็เหลือๆแล้วมั้งเนี่ยโอเคพอแล้วเดี๋ยวเกม
ได้เลย ได้เลย
crash ไปลุยเลยเดี๋ยวเกม
เฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกมันไอ้ปลาหมึกบินได้
crash โอ้ ไหนไหนไหนโอเคเราสู้ปลาหมึกเลยครับปลาหมึกว่าไงเฮ้ย
ปลาหมึกบินได้ก็เท่
หลอนว่ะ เอ้ยปลาหมึกแม่งหลอนว่ะแม่งวิ่งมาตีกูบอยโอ้โห
เอามันทีเอามัน
โอ้โห หลอนมาก
โอ้
แค่ฟ้าผ่าเอารอบเดียวตายเลยอะ บอย กูตีมันรอบเดียวตายเลยอะเฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
เออ
ไม่ตายแล้วเอ้ยมันไม่ตาย เอ้ย
ยา
ทำไมตีมันไม่ตายมันอึดมาก แสดงว่าเมื่อกี้ตัวมันอ่อนแล้วนะตัวมันอ่อนโอเคมาเราต่อกันเลย
ตัวมันอ่อนเดี๋ยวหยุดก่อน
ทำไม
กูต้องควักกระเทียมมา
อันนี้ว้ายสวยแล้ว ลืมไปว่าบินได้ก็ไม่บินตั้งนาน อ่ะเชิญเลยเชิญเลยครับ เอาง่ายๆว่าคลิปนี้นะครับเราไม่สามารถสู้กันได้เพราะว่าเราเป็นอมตะนะครับนั่นแหละ
ใช่เหรอนายออนหัดเองเปล่าเนี่ยไม่ได้กิน lucky potion เลยนะไม่ได้กินแอปเปิลเลยนะ
กินแล้วนั่นแหละเราเป็นอมตะกันทั้งคู่เลยบอลชุดก่อนไม่สามารถฆ่ากันได้นะครับนั่นแหละ
นายอ่อนเองเปล่าใช่เหรอ
โอเคตอนคลิปแรกก็สู้กับปลาหมึกชนะไปนะบอกเลยว่าปลาหมึกวันนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเรื่องมันอึดมากเลย
น่ากลัวตรงไหนวะย่า
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย